ตำรวจมาช่วยแล้ว ขอเสียงหน่อยครับ ขอปูนหน่อย ขอปูนหน่อย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งเร่งช่วยเหลือประชาชนจากแผ่นดินไหว ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้ทุกหน่วยเร่งช่วยเหลือประชาชนจากเหตุแผ่นดินไหว โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ให้ร่วมกับกรุงเทพมหานคร จัดกำลังดูแลประชาชน จัดไฟส่องสว่าง และจัดพื้นที่พักพิงชั่วคราว เช่น สวนรถไฟ สวนเบญจสิริ สวนเบญจกิติ สวนลุมพินี และสวนที่ทุ่งครุ สนับสนุนโรงพยาบาลในพื้นที่ ทั้งการรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวก และช่วยเหลือการขนย้ายผู้ป่วย พร้อมระดมเจ้าหน้าที่และจิตอาสาแจกจ่ายอาหาร น้ำดื่ม รวมถึงสิ่งของจำเป็น สำนักงานกำกับและตรวจสอบอาคารสถานที่ได้รับมอบหมายจากผบ.ตร.ให้สำรวจความเสียหายของอาคารในความรับผิดชอบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขณะที่ฝ่ายบริหารจะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเร่งซ่อมแซมอาคาร และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำให้ทุกหน่วยเร่งดำเนินการทันที เพื่อดูแลประชาชนอย่างเต็มที่
ผมพาเกงในมาตรวจด้านในครับ กองอำนวยการร่วมช่วยรับสิครับ
มีใครอยู่ไหมครับ ขอเสียงนะครับได้เข้าไปช่วยครับ ฝั่งนี้มีใครอยู่ไหมครับ ขณะนี้เจ้าที่ตำรวจนะครับพร้อมหน่วยกู้ภัยครับจะเข้าไปช่วยครับ ให้หมาไปก่อนให้หมาไปก่อน
มีใครอยู่ไหมครับขอเสียงหน่อยขอพูดหน่อย ขอพูดหน่อยครับ
มีเสียงไหม
เฮ้ยขอหน่อยได้ไหม ขยับเสียงหน่อย